ก่อนอื่นนะคะขอบคุณพี่หญิงมากๆเลยนะคะแล้วก็ทีมของคณะกรรมการนะคะก็เรียกพี่หญิงมาตลอดเนาะก็พี่หญิงก็เป็นคนที่สไตล์เดียวกันเราเป็นคนที่ทำงานเร็วนะคะแล้วก็ผลสำเร็จเราเป็นตัวตั้งนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางกองทุนนะคะที่ได้สนับสนุนงบประมาณมาที่จังหวัดราชบุรีในหลายๆกิจกรรมอย่างที่ผ่านมาเราได้รับงบประมาณจำนวนหกล้านบาทมาทำสองกิจกรรมในเรื่องของโป่งกระทิงเทลแล้วก็มูลไลลันซึ่งกระแสตอบรับทางหน้าเพจและก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมดีค่อนข้างมากนะคะก็คิดว่าทางจังหวัดและก็ทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรีคงจะได้รับความอนุเคราะห์ตรงนี้จากทางกองทุนตลอดไปนะคะแล้วก็ในส่วนของการเป็นพี่เลี้ยงทางสมาคมสิ่งอื่นใดเลยนะคะเหนือสิ่งอื่นใดการที่ทำงานร่วมกันแต่ละคนต้อง เขาเรียกอะไรต้องทำลาย สิ่งที่เป็นอคติของตัวเองในใจ แล้วตั้งเป้าว่า ตัวเองย้ายมาจังหวัดราชบุรีเพื่ออะไร เราเพื่อต้องการมาพัฒนากีฬาจังหวัดราชบุรีเพราะฉะนั้นคนที่เราจะต้องทำงานด้วยคือท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรีเพราะฉะนั้นเราโชคดีนิดนึงเราเป็นน้องน้องต้องเข้าไปหาพี่สิบมือวันทานะคะพี่นะคะก็มีความเมตตาให้อยู่แล้วในส่วนของตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหนืออื่นใดนะคะเราสองคนต้องมาเรียนรู้นิสัยกันมาช่วยเหลือกันแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็ที่ตรงไหนเป็นจุดอ่อนของทางสมาคมเช่นอย่างราชบุรีทางสมาคมจะมีปัญหาในเรื่องของการทำเอกสารเรื่องการบริจาคเนื่องจากบุคลากรน้อยนะคะซึ่งไม่มีงบที่จะไปจ้างตรงนี้ทางกกทราชบุรีเรามีบุคลากรทางด้านนี้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญแล้วก็เก่งแล้วก็เอาคนของเราเข้าไปช่วย นะคะอย่างงบที่ผ่านมาคนของเราเข้าไปช่วยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่สองก็น่ารักยกหูพี่สองอยู่ไหนเอาเอกสารไม่เซ็นพี่สองผมอยู่ตรงนี้ก็เอาเอกสารไม่เซ็นซึ่งเรามีความไว้เนื้อเชื่อใจกันและที่สำคัญเหนือสิ่งใดเรามีความจริงใจต่อกันทั้งต่อหน้าและลับหลังเพราะเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วงานต่อไปเราก็ง่ายเราไม่ต้องเจอหน้ากันเราใช้คุยกันทางทางโทรศัพท์ส่วนผู้ใหญ่ในจังหวัดราชบุรีไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็ดีหรือแม้กระทั่งท่านสสเช่นสสแคมป์แม่อ่ะบุญยิ่งหรือแม้กระทั่งสสท่านอื่นนะคะแม้กระทั่งท่านนภินทรศรีสันพานท่านทุกท่านเหนือสิ่งอื่นใดถ้ามีคำว่าจังหวัดราชบุรีไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นถ้ามีคำว่าจังหวัดราชบุรีเหนือสิ่งอื่นใดทุกอย่างจะถูกหายไปหมดเลยแล้วเอาผลสำเร็จตัวเป้าหมายและที่สำคัญเอาเนื้องานและประสบความสำเร็จแล้วความสุขของคนราชบุรีมาเป็นตัวตั้งเนี่ยค่ะนี่คือคนราชบุรีจริงๆค่ะถ้าเมื่อไหร่เอ่ยชื่อคำว่าทำเพื่อจังหวัดราชบุรีทุกคนจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจถึงแม้จะอยู่คนละพรรคอยู่คนละฝ่ายก็ตามค่ะเพราะฉะนั้นการมาทำงานที่ราชบุรีถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆที่มีพี่น่ารักแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่ประเภทว่าเสียตังค์ไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้นี่คือคอนเซ็ปต์ของราชบุรีขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ